เล่นกับผีฮะ สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่ซีซั่น2 แล้วนะครับสำหรับรายการสัมผัสสยอง 2021 ครับ หลังจากซีซั่นแรกครับ เราฉายได้ไป 13 EP นะครับ เป็นการที่เราเดินพิสูจน์สถานที่ต่างๆ ที่เขาว่าเฮี้ยนที่เขาว่าหลอน เจอบ้างไม่เจอบ้าง วิ่งหนีกันบ้าง เฟลบ้าง ว่ากันไปตามเนื้อเรื่องเรื่องราว เพราะว่าเราไม่ได้เซตขึ้นมาเนาะทุกอย่างคือความจริง
ใช่ครับเราไม่ได้เตรียม ใช่
นะครับ ส่วนซีซั่น2นี้ครับพบกับผมเหมือนเดิมครับน็อตและก็น้องเติ้ลนะครับผมซึ่งความแปลกใหม่ของซีซั่น2ครั้งนี้ครับ
ครับ
นอกจากเราจะสำรวจแล้ว เราจะเล่นกับผีฮะโอเค ตอนนี้อยู่ไหนครับน้องเติ้ล
ตอนนี้ก็อยู่หอพักร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็หอพักนี้มีประวัติยังไงบ้างครับน้องเติ้ลเนี่ย
ก็คร่าวๆว่าหอพักเนี่ยมีคนเสียชีวิต คนเสียชีวิตเนี่ยวิญญาณเนี่ยรบกวนคนที่อยู่ด้วยจนเขาย้ายออกหมดเลย
ที่รู้มาอีกอย่างน้องเติ้ลชั้น2ครับ ห้องริมขวาสุดครับ เคยเชื่อว่ามีพิธีบูชาซาตานน้องเติ้ลวันนี้เราจะมาจำลองพิธีนี้กัน
ครับผม
วันนี้เราจะเจออะไรไหม ก็เดี๋ยวเราไป
ครับผม
ติดตามกันดูกัน ก่อนที่จะติดตามครับน้องเติ้ลฝากถึงเด็กๆหน่อยฮะ
ก็คิดจะลองอยากจะลองเล่นอยากหาอะไรทำตามผมแนะนำอย่าทำดีกว่าครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะสถานที่รกร้างมีตะปูมีสัตว์มีพิษหรือว่าอาจจะมีคนจรจัดนะครับเขาอาจจะเข้ามาทำร้ายเราได้เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครเรามาดีหรือเปล่า
ครับ เนาะถ้าพร้อมกันแล้วครับ ตามไปชมกันเลยครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็สังเกตนะครับ จะเป็นอาคาร3ชั้นนะฮะซึ่งเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะเดินพิสูจน์เดินสำรวจก่อนนะครับ ทั้ง3ชั้นเลย คือชั้น1ก็จะเป็นแต่ซากเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นเศษไม้
สวัสดีครับก็สังเกตพื้นที่รอบๆนะครับ ก็จะปลูกต้นสักไว้นะครับแอบขนลุกเหมือนกันนะต้นสักพวกนี้แพนๆไปเป็นคนยืนอยู่ตรงนี้ไหม
น่าจะเพิ่งล้างได้ไม่นานนะครับไม่ถึง 10 ปีมั้ง
ครับ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจชั้น2กันต่อนะครับ
อะไรวะเนี่ย
เท่าที่ผมเดินมาเนี่ย คือเศษแก้วเยอะพอสมควรนะคุณผู้ชม
โอ้โหพี่
กิน สวัสดีครับ
เฮ้ย
อะไร
กระดูก
เฮ้ย มีกระดูกในนี่กระดูกอะไรอ่ะ
นั่นแหละ
เรายังไม่เห็นร่องรอยการบูชาซาตานเลยนะ
ส่วนมากในห้องมีแต่บานเกล็ดครับ
ฮะ
รื้อแล้วก็วางไว้
มีฟูกนิดหน่อยนะ ต้นสัมผัสอะไรได้ไหมครับ
ยังไม่ได้เลยครับ นี่ไง
นี่ไงมาแล้ว
ไหนฮะ
ตรงตอบตรงผมตอบตรงๆเลย
นี่ไง เฮ้ยมันคือห้องที่เติ้ลบอกตั้งแต่ชั้นหนึ่งนี่หว่า
เชี่ยเฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้พูดจริงๆไม่ได้เตรียมไม่ได้เลยนะอันนี้ไม่รู้จริงๆว่ามันอยู่ห้องเนี้ย เพราะว่าที่ได้ข่าวมามันอยู่ห้องแรกนู่น
ใช่
แล้วทำไมมาอยู่ห้องนี้ เฮ้ย เซนส์กูไม่พัง แล้วอันเนี้ยมันไม่ใช่เลือดมันพ่นด้วย มีคนทำไว้อยู่แล้วเอาไงดี
อันนี้คือสัญลักษณ์ของการบูชาซาตานนี่คุณผู้ชม มันคือ ดาวห้าแฉกคว่ำนะฮะเป็นการท้าทายพระเจ้านะ ตามความเชื่อศาสนาคริสต์นะครับแล้วก็ เหมือนกับว่าไม้กางเขนปักหัวนั่นแหละเอาง่าย
ครับใช่คล้ายๆไม้กางเขนกลับหัว
อ่ะเราเจอห้องที่เราจะเล่นกันละ
แล้ว อันนี้ก็เป็นเลข9กลับหัว
เราได้ที่ทำพิธีแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาทำพิธีที่ห้องนี้นะแล้วก็ ก่อนทำพิธีคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเดินสำรวจให้ครบก่อน3ชั้นนะ ว่ามีอะไรบ้างตึกนี้นะครับ
เสียงอะไร
เติ้ลถีบประตู
ไม่มันมีเสียงก่อนหน้าที่ผมทีบอีก
แก๊ก
ใช่ก่อนหน้านี้มีอะไรอยู่ในเนี้ยไปดู
อ่ะเติ้ลไปดู
เชี่ยเสียงอะไรวะ ระวังนะมันเป็นงูไปเลยหรือเปล่า อุ้ยสัตว์
อะไร
อะไรไม่รู้
แก๊สเสียงแก๊สข้างบน เออ
ตรงขวดเนี่ย
เหรอ
ใช่
ระวัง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 สัตว์มีพิษ
กลัวเป็นงูอ่ะโอ้โหนี่ต่อ อุ้ย
อ่ะแก๊สอีกแล้ว
น้ำเหรอ
น้ำหยด
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนี้ชั้นบนดีกว่า
น่ะ
เฮ้ย
ไม่มีน้ำด้วย
จะพูดอะไรพูดออกมาเฮ้ย สื่อสารนี่ มาโกงโกงแก๊งแก๊ก จะรู้เรื่องมึงไหม
น้ำเหรอ
ถ้าเป็นคนแสดงตัวนะครับ พวกเรามาดี
ชื้นน่าดู อ๋อหลังคาโดนรื้อไปแล้ว
ต้น
ครับ
ห้องนี้นี่มันดังแก๊กข้างล่างใช่ไหม
ใช่
มันมีอะไรไหม
ดูนะครับ เรื่องงูมันชอบเลยนะแบบเนี้ยระวังด้วย ระวังนะครับลื่นนะ
ไม่มีอะไรเนาะชั้น3
ใช่ครับแนะนำให้กลับทางเดิมดีกว่าครับ
โอเคกลับทางเดิมเนาะ เห็นไหมพี่
เหมือนไฟส่องไปทางอื่น
มีอะไรนะครับ
แล้ว
ทำไมมันมีแสงวาบตรงนั้นวะ
ตรงไหนพี่
สุดทาง
สุดทางเหรอ
นี่เหรอ
ก่อนหน้าจะเดินลงมากันนะ
เป็นแสงยังไงพี่
แสงเหมือนมีคนส่องไฟอ่ะ
ใครมาเล่นหรือเปล่า
จะสื่ออะไรสื่อมาเลยนะ อย่ามาว่าแวมไม่ชอบ
มาดิ
โอเคคุณผู้ชม หลังจากที่เราสำรวจครบ3ชั้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมา ทำพิธีกันมา เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีคร่าวๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้น้องเติ้ลเนี่ย ทำพิธีอยู่ในห้องนี้คนเดียวนะ เดี๋ยวเราจะไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับแต่อีกห้องหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะปักเทียนรอไว้3เล่มนะครับผม โอเค อ่ะเติ้ลครับ
ครับ
ในซองนะครับจะมีเลือดหมูอยู่นะครับผม เอาเลือดหมูวาดทับไปเลย จุดเทียนก่อน จุดเทียนวางกับพื้น เอาเลือดหมูวาดทับเข้าไป ท่องคาถาไอ้สวดคาถาที่พี่ปริ้นมาก่อนจะท่องอ่ะโทษทีก่อนจะท่องให้จุดธูปด้วย
ครับผม
นะครับผมจุดธูปหนึ่งดอกนะ คุณผู้ชมฮะเดี๋ยว เราจะให้น้องเติ้ลอยู่คนเดียวตั้งแต่นี้แล้วนะครับ เราจะมารอน้องเติ้ลห้องนี้นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมเบิกมหาเบิกโอมเบิก มหาเบิก กูจะเบิกรูปปั้นอันวิเศษ กูจะเบิกด้วยพระเวทของกูนี้ เอหิจิตตังปุริโส เอหิจิตตังมามะ สัมภเวสีจุติจุตตังอรหังจุติ มามะมานิมามะมานิมามะ มานิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตินานังสุตินา สุตินานัง ขอให้วิญญาณสัมภเวสีทั้งหมดนี้ มาอยู่ตรงแสงไฟและแสงเทียน ที่อยู่รอบข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้ผมได้รับได้รู้ ได้เห็น ได้ยิน ได้สัมผัส กับพวกท่านที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ สัตว์
เป็นไง เป็นไง รู้สึกอะไรไหม
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ได้ยินเสียงเฉยๆและออกมา
นี่ งั้นทิ้งไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาทำพิธีห้องนี้ เรามากัน3 คนนะแต่ อันนี้คือรวมตากล้องแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นกัน2 คน มันคือพิธีกรรม ความเชื่อนะครับของ คนญี่ปุ่นนะครับผมวันนี้เราเอามาหลายความเชื่อเลย แต่ original จริงๆเนี่ยเขาจะเล่า100 เรื่องภายใน1 คืน100 เรื่อง100 คนเล่าครบ1 คนเนี่ยก็ ดับธูปดับเทียน1 เล่ม นะครับ เราจะเล่าเรื่องผีกันห้องนี้แล้วดูว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรกับเทียนนี้ไหม เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องผีซึ่งคือเรื่องของภพภูมิพวกท่าน ถ้าท่านอยากฟัง มานั่งฟังด้วยกัน ถ้าผมเล่าจบ1 ครั้งผมจะเป่าเทียนให้ดับ1 เล่ม พอถึงเทียนเล่มสุดท้ายถ้าท่านอยากให้รับรู้ว่ามีตัวตนนะครับ ช่วยเป่าเทียนของท่านให้ดับตามผมด้วยนะฮะ พี่ตั้งแต่สมัยพี่เรียนมช.
ครับ
ตอนนั้นพี่ยังอยู่หอพักคนเดียว นะครับ พี่ก็ขับมอไซค์เนาะจากหน้ามอไปหลังมอ ช่วงวงเวียนหน้ามอเนี่ยอยู่ดีๆหมามันเห่า หมาอยู่นี่มันเห่ามันไม่มีสาเหตุอะด้วยความว่าเราปากไวไงมันเห่าตอนเราขับรถผ่านมีแล้วก็
อือฮึ
ตะโกนทักมันอะ เห่าเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ต่อแล้ว
หลังจากนั้นก็กลับหอไป พอกลับหอไปใช่ไหม มันเริ่มรู้สึกแปลกๆละ ทีนี้พี่ก็ อาบน้ำสระผมเนาะ รู้สึกแล้วว่ามีคนอยู่ในห้องไม่ธรรมดาไม่ปกติ ตอนแรกไม่รู้ว่าผีหรอกกลัวคนอื่นเข้าห้อง เปิดออกมาดูก็ไม่มีอะไร ก็นอนหลับไปอยู่ดีตื่นขึ้นมาแบบ รู้สึกว่าตัวเองขยับตัวไม่ได้
อือฮึ
แล้วมันเหมือนมีบางอย่างอะเติ้ลนั่งยองๆคิดสภาพคนนั่งยองๆแต่ อัดอยู่ตรงพื้นที่แค่เนี้ย พื้นที่แค่นี้นะ
ครับ
นั่งยองๆอย่างเงี้ยเหี้ยแล้วแบบมองอยู่อะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ทุกครั้งที่สวดแม่งแบบได้ยินเสียงหัวเราะแบบ เสียงหัวเราะตามบทสวดอะเหมือนประมาณว่ากูไม่กลัว พยายามขยับร่างกายไปคว้าพระให้ได้อะ พอไปจับพระได้อะได้ยินเสียงเหมือนบางอย่างอะตกลงมาจาก ข้างบนหลังตู้เสื้อผ้าตกมาบนพื้นบึ้บ แล้วเป็นเสียงเหมือนคนวิ่งวิ่งออกระเบียงไปเลย พอได้ยินเสียงนี้ปุ๊บเหมือนพี่หลุดอะหลุดทุกอย่างหยิบพระปุ๊บลุกขึ้นมานั่งเปิดไฟ คือแบบ มันโล่งอะแล้วแบบคืนนั้นนอนต่อไม่ได้ต้องโทรเรียกเพื่อนมา อันนี้เรื่องพี่ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เป่าเทียนดับ
ตามนั้นนะครับเรื่อง เจออะไรห้ามทัก เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนไม่เชื่อเลยนะเรื่องเนี้ย ผมเริ่มทำงานโรงแรมเมื่อตอนปี61ครับ61เป็นโรงแรมแรกเลยที่ผมทำกะดึก แล้วทีเนี้ยโรงแรมมันอยู่หน้าวัด ผมนอนโรงแรมเพราะผมเลิกงานตี 3โรงแรมมีกะถึงตี 3คือเป็นโรงแรมมันจะมีกระจกล้อมรอบโรงแรมมันจะไม่มีผนังกั้นเนาะเป็นกระจกรอบ มาละ แล้วทีเนี้ย ผมนอนอยู่อะ มีคนมาสวดอยู่ข้างผม อยู่ด้านข้างหูนะ แล้วนอนอยู่ เสียงอยู่ตรงนี้ แต่ตัว อยู่ปลายตีน ตัวอยู่ที่ปลายเท้า แล้วตัวใหญ่มากตัวเหมือน ทหารโบราณแต่เป็นตัวดำๆสูงอยู่พี่
สูงประมาณไหน
สูงใหญ่ สูงกว่าพี่ สูงกว่าพี่แล้วก็ไม่มีหัว แล้วพี่คิดดู เสียงอยู่เงี้ยหัวจะไปอยู่ไหน
โอ้โห
ตรงนั้นอะ เมื่อก่อนมันต้องเป็นลานม้าลานประหารมาก่อน ก็คือลักษณะที่เจอเป็นจงกระเบน คนตัวสีดำตัวใหญ่เหมือนทหารโบราณเลย
ฮะ
ผมขอนี่แล้วกัน
โอเคครับถ้าชอบเรื่องของผมและอยากสื่อสารว่าท่านมีตัวตน ผมอยากให้เทียนนี้ดับอะ
วิญญาณอะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก
อยู่ไหน
อยู่ข้างนอกนู่น
เหรอ
คือที่สัมผัสได้นะมันกำลังเดินเข้ามาเลยอะ
เหรอ
เราเรียกเขาไง
แต่เขาเข้ามาไม่ได้เหรอ
เขามาแต่เขาไม่รู้อยู่ตรงไหนผมเห็นแค่ตรงเนี้ย
ตรงไหน
เดินเข้ามาเนี่ย กำลังเดินเข้ามาเลยเมื่อกี้ตอนที่เล่าอ่ะผมหันไปเป็นรอบเป็นรอบไง
ตรงไหน
เดินเข้ามาตรงนี้เลยเนี่ย เดินเหมือนเราเดินเนี่ยเดินเข้ามาเลย
ตรงพื้นที่ว่างๆเลยนะ
พี่เห็นใช่ไหมตรงที่พี่ส่องอะ เมื่อกี้เหมือนเห็นคนยืนดูเราด้วย
ใช่ตรงเนี้ยเหมือนมีผู้ชายยืนดูอยู่
ใช่
เราได้ทำพิธีกรรมไปแล้วน้องเติ้ลเนาะปรากฏว่า
ครับผม
เจออะไรไหมน้องเติ้ล
ก็ ถามว่าเจอไหมตอนนี้ยังไม่เจอครับสัมผัสได้เฉย
ถ้าให้10กะโหลกที่นี่ให้กี่กะโหลกเต็ม10
ๆผมให้แค่4
ผมให้2เราไม่รู้สึกเลย
ใช่มันไม่รู้สึก
สำหรับรายการสัมผัสสยอง 2021 นะครับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม EP หน้านะครับเราจะไปทำอะไรท้าทายพิสูจน์ผีที่ไหน รอบนี้ซีซั่น2เนาะเปิดพิเศษเลยใครอยากร่วมสนุกกับเราอยากร่วมพิสูจน์ความหลอนกับเรา
ครับ
เรามีพื้นที่ให้ท่านแสดงและจัดเต็มอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่สำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ